เช้านี้ที่ ว่านใจ๋ครับ ก็เดินมาเอาของ
天街，天街即係皇帝行嗰條中間嗰條正路，天街。
มีเสื้อผ้า มีของขายเยอะแยะ หน้าหนาว ก็จะมีถุงน่องถุงมือ อุปกรณ์ ป้องกันความ หนาว ของขายเยอะแยะครับ ทั้งซอยเลย แว่นตงแว่นตา มีหมด ผู้คนพลุกพล่านดีนะ ดอกไม้สด เสื้อกันหนาว ผ้าอุ่นๆ นุ่มๆ ทั้งซอยนะครับ ขายเยอะมากเลย ร้านเสื้อผ้าถูกๆ ก็มี ชุดนอนหน้าอุ่นนี่นะ หน้าอุ่นดี เสื้อกันหนาว ชุดชั้นใน สามตัว 100 สามตัว 100 ก็พอซื้ออยู่นะ นี่ร้าน การ์ตูนเด็ก โมเดล โมเดล ไม่แพงนะฮะ
Hello，这边来。
ตัวละ 100 อันนี้ 49 159 นี่ผ้าพันคอ สวยครับ มีทั้งเสื้อผ้า มีทั้งของกิน เยอะแยะไปหมดนะครับ นี่ กวักจนเมื่อยมือ <laughs> ร้านอาหารก็อยู่ในตลาดเลย ใกล้ตรุษจีนนะครับ เขาก็จะมีของพวกเนี้ย ประดับประดาขายทั้งซอยเลย นี่ก็มี เสื้อผ้าเจ๊กน้อย ฝรั่งน้อย ผ้าเช็ดตัวก็มีครับ ราคาถูกๆ บ่แปงเนาะ 50 สามผืน หมอนมีหมด เสื้อผ้าเด็กน้อย ละอ่อน นี่ ใกล้วันตรุษจีนละ ร้านขายของ ดอกไม้ก็งามงาม โอเค เดี๋ยวเราจะจบคลิปนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะยาว